พิธีสืบชะตาฟังไดจ๊าง ณ บ้านทุ่งยั้ง จังหวัดเชียงราย คืนนี้ขอพาทุกคนเดินทางไกลขึ้นเหนือ ไม่ใช่เพื่อไปหาหมอกหนาวหรือกาแฟดริปริมดอย แต่เพื่อไปเงี่ยหูฟังเสียงโชคชะตา ที่ผู้คนบ้านทุ่งยั้ง จังหวัดเชียงราย ยังคงฟังกันอยู่ทุกปี ฟังผ่านอะไรนะเหรอ ไม่ใช่ผ่านหมอดู ไม่ใช่ผ่านแอป ไม่ใช่เสียงปี่พาทย์หรือโหราศาสตร์ใดๆทั้งสิ้น แต่ฟังผ่านไดจ๊าง คำว่าไดจ๊างเป็นคำในภาษาล้านนา แปลแบบหลวมๆได้ว่า เสียงของชะตา พิธีนี้เรียกกันว่า พิธีฟังไดจ๊าง หรืออีกชื่อคือ พิธีสืบชะตาหมู่บ้าน พิธีกรรมที่มีรากลึกในวัฒนธรรมล้านนา ผสมผสานกับความเชื่อของชาวไทลื้อ และกลุ่มเมี่ยนที่ตั้งรกรากในพื้นที่นี้มานานนับศตวรรษ ในช่วงต้นฤดูร้อนราวเดือน 3 ถึงเดือน 5 ชาวบ้านจะเริ่มเตรียมตัว จะมีการตั้งศาลาขึ้นใหม่กลางลานวัด หรือใต้ต้นไม้ใหญ่ในหมู่บ้าน ศาลานั้นจะกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชั่วคราว เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกของคนกับโลกของโชคชะตาที่มองไม่เห็น คืนวันหนึ่งในต้นปีที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้ยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางเสียงของแคนที่ดังแว่วกลางลมเย็น ผสมกับกลิ่นข้าวนึ่งใหม่จากครัวของเจ้าภาพ ชาวบ้านส่วนใหญ่แต่งตัวด้วยผ้าทอพื้นเมือง ชุดมะฮ่อมบ้าง ผ้าซิ่นลายเมี่ยนบ้าง เด็กน้อยหัวเราะในมุมสนาม แต่ในใจผู้ใหญ่กลับนิ่งเงียบ เพราะคืนนี้พวกเขาจะฟังไดจ๋านด้วยกัน บนโต๊ะกลางศาลา มีเครื่องบูชาจัดวางอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมความหมาย ข้าวเหนียว หมูย่าง ปลานึ่ง พวงดอกไม้ หมากพลู เทียนไข น้ำขมิ้น และสิ่งสำคัญที่สุดคือพานไม้ที่บรรจุดวงชะตา ดวงชะตาไม่ได้เป็นแผ่นกระดาษอะไร แต่เป็นการเรียกชื่อสมาชิกในหมู่บ้าน วางจิตใจให้ปรากฏอยู่ในพิธีนี้ หมอเมือง ชาวชราในชุดพื้นเมือง สวมมงคลผ้าขาวบนศีรษะ เดินเข้ามาช้าๆ เขายืนอยู่หน้าโต๊ะ ตั้งนะโมสามจบ แล้วยกมือขึ้นพนม แล้วกล่าวว่า ปีนี้เมืองเราเงียบ น้ำไม่หลั่ง ฝนไม่มา คนล้มหมอน มาขาขายบ่ดี ชาวไร่ไถนาบ่ได้ คนในหมู่บ้านจิตใจบ่มั่น ขอฟังชะตาเทวดา ขอฟังเสียงไดจ๊าง เงียบ นิ่ง เสียงจิ้งหรีดหายไป เสียงใบไม้หยุดไหว มีเพียงคำสวดต่ำๆของหมอเมืองกับเสียงขานรับเบาๆของผู้ช่วยพิธี หมอเมืองว่ากันว่ามีญาณ ญาณนั้นไม่ได้แปลว่าอภินิหาร ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แบบการลอยตัวหรือเห็นอนาคตแบบภาพยนตร์ แต่คือความเข้าใจในธรรมชาติ ความรู้สึกถึงสัญญาณบางอย่างที่คนธรรมดาไม่ทันได้รู้สึก เขาอ่านลมหายใจของหมู่บ้าน อ่านต้นไม้ อ่านฝน อ่านแสงพระอาทิตย์ยามเช้า แล้วฟังเสียงในใจตัวเองว่าไดจ๊างของปีนี้ พูดว่าอะไร หลังสวดและเงียบสงบไปประมาณ10 นาที หมอเมืองก็เริ่มกล่าวคำประกาศว่า ปีนี้ ดินดี น้ำหลั่ง ฝนจะมาไว แต่อย่าทำไร่บนเขาสูง อย่าฆ่าปลาหน้าแล้ง อย่าเถียงกับผู้เฒ่า อย่าต่อเติมบ้านก่อนเดือนเก้า ผู้หญิงคลอดลูกปีนี้ให้ระวังของในบ้าน อย่าเปิดหน้าต่างห้องทิศเหนือในคืนฝนตก คนฟังเงียบ แล้วค่อยๆผงกหัว มีทั้งความสงสัย ความเชื่อ ความลังเล ความหวัง ปนกันอยู่ในสายตาทุกคู่ สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ พิธีนี้ไม่ได้เป็นพิธีเพียงขอพรหรือสะเดาะเคราะห์ แต่มันคือการสื่อสาร ชาวบ้านเชื่อว่า ธรรมชาติจะเตือนล่วงหน้าเสมอ เพียงแต่เราต้องรู้จักฟัง พิธีฟังไดจ๊างจึงเป็นเครื่องมือที่ใช้ฟังเสียงของธรรมชาติ เสียงของผืนดิน เสียงของน้ำ เสียงของความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้าน และคนที่เป็นไดจ๊างหรือตัวแทนชะตาในพิธี ก็เปรียบเหมือนกระจกสะท้อนภาพรวมของชุมชนในเวลานั้น พิธีนี้เคยช่วยคนในหมู่บ้านให้กลับมามีสติ หลังจากปีที่แล้วฝนแล้งติดต่อกัน เมื่อฟังแล้วเชื่อฟังตามคำเตือน ปีถัดมา ชาวบ้านบอกว่าฝนมาไวจริง น้ำในลำห้วยหลั่งไหลดี ข้าวในนาไม่ตาย แม้จะฟังดูเหลือเชื่อ แต่พวกเขาเชื่อว่าการปฏิบัติตามไดจ๊างคือการตั้งใจอยู่กับปัจจุบัน และการอยู่กับปัจจุบันก็คือหนทางที่ดีที่สุดในการเตรียมพร้อมรับอนาคต พิธีจบลงตอนตี 3ทุกคนลุกขึ้นพร้อมกัน จุดธูปคนละดอก ตั้งจิตอธิษฐานเงียบๆ แล้วปล่อยนกกระดาษขึ้นฟ้า เป็นสัญลักษณ์ของการส่งคำสัญญาให้ธรรมชาติได้รับรู้ หมอเมืองโค้งคำนับหน้าศาลา หยิบขันน้ำมนต์ขึ้นรถที่ต้นไม้ แล้วพูดเบาๆว่า ปีนี้ขอให้หมู่บ้านนี้มีแต่เสียงหัวเราะ ไม่ใช่เสียงไห้ เรื่องแบบนี้อาจฟังดูย้อนยุคเกินไปสำหรับคนในเมือง แต่สำหรับบ้านทุ่งยั้ง มันคือชีวิตจริง พิธีฟังไดจ๊างไม่ได้เล่าเรื่องชะตา แต่มันเล่าเรื่องของการอยู่ร่วมกัน ระหว่างคนกับธรรมชาติ ระหว่างผู้เฒ่ากับคนหนุ่ม ระหว่างเสียงในใจกับเสียงในหมู่บ้าน และถ้าเราลองฟังดีๆ เสียงแบบนั้น บางทีมันอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด